บังคับให้ทำ นะครับก็ให้วัฒนธรรมนี่ก็ดูเรื่องของ ครับในช่วงต่อไปก็จะเป็นการมอบรางวัลนะครับซึ่งเป็นชัยจากประธานสงฆ์ แล้วก็ทางคณะสงฆ์ท่านผู้มีเกียรติก็จะต่อเทียนชัยต่อจากการ เจ้าคณะอำเภอประจันตคาม
ส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์ได้แก่พระครูโสภณเวฬุพิทักษ์เจ้าคณะอำเภอศรีมโหสถ
โต ทิยาโม เลสังกยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิชโย โห ชยาสุชยมัง
ดำเนินโครงการทบทวนความรู้และเพิ่มความชำนาญงานในการปฏิบัติงานพิธีหลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการพระพิธีธรรมจังหวัดปราจีน
ย ตัวโพธิยาโม เลสังกยานังนันทิ
ลำดับต่อไปขออาราธนา
ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิย สังฆังสรณังคัจฉามิ
ยามปิสังฆัง
สรณังคัจฉามิ
เตสังฆัง
มัญญา อิทิตังเมตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุติละโสยะถา
สัพพิ
โย
สุขี ทีฆายุโก อนุตตร
ชย
โส ยิ
ชยสุชยมังคะเลอปราชิตปาลา
เก
สีเสปตวิปุคเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ปะมุตติสุนัขตังนมัน ปะทังทินา
ทิคาต โต
ยะพุโต
สักยะอุลา
ยะอุลา
วตา
ภะคะวตา
ธัมโม สันทิฏฐิโก
สันทิโก
อริสยุคานิ
อานิ
อั
โอยายปฏิโส
เวทิตัพโพ
วินโย หิติสุป สาวกสังโฆสามีติปฏิปโน สาวกสังโฆ วิชาจรณสัมปันโนสุ
ในลำดับต่อไปครับกราบนิมนต์ ครับสำหรับโต๊ะฝั่งซ้ายนะครับก็เป็นจัดไว้ ประธานในพิธีท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนจากส่วนราชการต่างๆและท่านผู้มีเกียรตินะครับได้วาง พวงเทียนแล้วก็ดอกไม้นะครับ การจัดงานกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับเนื่องในเทศกาล ร่วมกับจังหวัดปราจีนบุรีก็เสร็จสิ้นลงนะครับเป็นที่เรียบร้อย แม้ว่าช่วงสุดท้ายเราอาจจะไม่ได้เวียนเทียนนะครับเพราะว่าเป็นจังหวะบท สรรเสริญพระรัตนตรัยเพราะ ท่านก็มีเมตตาจัดสถานที่นะครับ เรียบร้อยสวยงามทุกครั้งนะครับ ขอบพระคุณทางคณะสงฆ์นะครับ จังหวัดปราจีนบุรีตลอดจนท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับ ท่าน
อนุโมทนาสาธุ คุณโยมมา แต่งต้นผ้าป่า สละทรัพย์ปัจจัย นะ การ ประเทศตกแต่ง
จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
มีต้นผ้าป่าอยู่คู่หนึ่ง นะดูแลต้นพระศรีมหาโพธิ์สาธุดอกไม้ธูปเทียนทองนั่นเองนะโยมนะดอกไม้ธูปเทียนทอง
ที่กวดน้ำไปอยู่
รวมลงพระพุทธศาสนา
จำได้ ที่มา
นะอาจารย์เดินภาษาบาลีไปได้ยังไง คนไม่มีโลกคือลาภอันประเสริฐนะ ก็อยากให้น้องหาบาบาหน่อย
จันโท
อาตมามีพ่ออยู่คนเดียวอยากถ่ายเลยนะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เมื่อ 15 ค่ำเดือน6
เพื่อความเจริญรุ่งเรื เมือง เพื่อความสำเร็จ
ด้วยการอนุรักษ์บำรุงพระพุทธศาสนานี้เขาเรียกว่าเป็นบุญ
การหาโต
นะเป็นบุญ
อมหาตัง ทีฆรตัง
อนุโมทนาสาธุ
อิตายะ
นะ
สุขายะ
ดอกไม้ธูปเทียนทอง โยมผู้หญิงท่านนี้ สาธุ นะ
ไม่มีจุดแล้ว
สันติ สันติคือ พระโยมโยมผู้หญิง ถ้าเกิดทำบุญให้กี่เลยนะโยมนะ
อันนี้มาจากไหนกันครับ
หลวงพ่อกำลัง
ฮะ
ถามเพราะนู่นถามคนนู้น
ว่ารับสายบุญแบบศรัทธา
เหรอ อ๋อ
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
ฮะ
นู่นก็ถามกติมาจากไหน
นักข่าวเป็นนักข่าว
เป็นวันสุดท้ายปลายบุญ
เป็นนักข่าว
ต่อไปโยมจะมาถวายสังฆทานวัดต้นโพเนี่ย
อ่า มาทำบุญบ่อยไหม
โยมต้องตามหาพระแหละ
อ้าวนี่มาจากไหนกันครับลุงครับ
เอาปัจจัยใส่ตู้
ฮะ บ้านล่างแล้วในวันวิสาขบูชานี่ พาลูกน้องมาเที่ยวหรือไงครับ
เอาปัจจัยใส่ตู้ลงไป
ก็ เป็นแรงงานเนาะ
นะ
ปกติเขา ทำบุญเหมือนเราไหม
ปัจจัยใส่ตู้
ประเพณีเดียวกันนะเนาะ
ดอกไม้ธูปเทียนทองเรียกราคาความ
เอ อ
ต้องการของเรา
ก็ มาเที่ยวตรงไหนบ้างอะลุงนอกจาก
แล้วก็ช่วย
แล้วมีความเชื่อเกี่ยวกับต้นโพยังไงลุงถึง
ดูต้นพระป่านิดหนึ่งโยม นำบูชาบุญหลวงพ่อต้นพระศรีมหาโพ
เออ
ธิ์
ปกติคุณลุงเองนี่อยู่ที่ไหนครับ
บำรุงเสนาสนะ
ตัวคุณลุงเองอยู่ที่ไหน ตัวคุณลุงเองอะอยู่ที่ไหน
ของวัดต้นโพต่อไป
อ๋อจ้าจ้า
เป็นค่าใช้จ่าย
อ๋อ แต่มีความเชื่อศรัทธายังไงเกี่ยวกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่มา
วันนี้เรามาไหว้พระวันวิสาขบูชา
โอ้เคยมาจุดบั้งไฟ แล้วปีนี้ได้จุดยัง
นะ
เหรอ
ญาติโยมก็มีความสุขกายสบายใจอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ ปีทุกปีที่ลุงเคยมา
มาจากไหน มาจากไหนโยม
อ๋อแต่เคยมาจุดบั้งไฟเขา
นะ
คุณลุงอะไรครับเนี่ย อ๋อมาดูเขาจุดคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรนะครับ
รู้ว่ามาเป็นทองมาจากที่ไหนมาจากจังหวัดอะไร
ฮะ จ้าจ้า โอเคขอบคุณมากครับคุณลุงครับ
อ๋อ
นักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดไหนครับพี่ครับ
มาจากไหน
จังหวัดสระบุรีครับ
ครับรู้ว่าข่าว
อ๋อ
วัดต้นโพพระศรีมหาโพธิ์นี่ยังไงครับผม
ถึงว่า บอกภาษาเพี้ยนๆอยู่เนาะ
อ๋อพอดีมาตามเมืองโบราณศรีมโหสถแล้วพอดีเห็นว่าวัดมีงาน
มาจากบอกเถอะ
เลยแวะมาดูต้นโพ ครับ
รู้ถึงความสำคัญไหมครับว่า
โยมถวายพระป่า
สำคัญยังไงอะไรที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่
ขอร่วมถวายสังฆทานมีพระอยู่ไหมเนี่ย
ถ้าประวัติลึกๆไม่แน่ใจครับแต่ว่ามาตามเมืองโบราณ
มาเที่ยว
มีพระอยู่ไหม
มาเที่ยว
หยุดยาวเนาะ
ครับ
มากันเยอะไหมครับ
เอามากับแม่
มาโยม
สองคนครับ
สองคนเอง
ถวายสังฆทานแล้วเสื้อมีพระอยู่ไหม
เออ แล้วของพี่หยุดถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ย
มีนะ
ถึงพรุ่งนี้ครับ
เนาะอนุโมทนาสาธุ คนโยมช่วยใส่ตู้บริจาคด้วยได้พอ ดอกไม้ธูปเทียนทองไปด้วย
ทาน กับของบริวารทั้งหลาย สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อนุโมทนาสา ธุก็
วันนี้นะ
ครับผม
ตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีญาติโยม มาทำบุญ ปิดทองไหว้พระ กับต้นพระศรีมหาโพธิ์ถวายสังฆทาน แล้วก็ถวายพระป่าสามัคคี ก็โยมมาไม่ได้ขาดสายโยมมาเบาบางมาเรื่อยๆนะโยมมาเรื่อยๆในวันวิสาขะเมื่อตอน
ครับ
11 นาฬิกาเราก็ได้เวียนเทียนไปแล้วรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งก็ 19:30 น.วันนี้ นะ อันนี้เวียนเทียนสองรอบโยม ญาติโยมก็มาต่างจังหวัดก็มาเวียนเทียนกันไปอะไรกันไป นะกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ของจังหวัดปราจีนบุรีเรา
ครับผม แล้วในความสำคัญนี่คือยังไงหลวงพ่อ
ฉะนั้น แต่ความสำคัญ
ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าเรา
อ๋อเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานไงเป็นวันสำคัญของโลก เป็นวันสำคัญของโลก ที่ ชาวโลกเขายกย่องว่าพระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในวันเดียวกัน
และต้นโพของเรานี่คือศักดิ์สิทธิ์หรือสำคัญยังไงครับหลวงพ่อ
นะ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ของเรานะครับ
ได้หน่อพระเจ้าไขมาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย ก็ได้ประปลูกอยู่ที่นี่เนาะ ก็ ญาติโยมมาทางไกลนะมาจากทางไกลทางใกล้ ผู้ที่เริ่มใส่ศรัทธาในศาสนาพุทธที่รู้จักต้นมะศรีมหาโพธิ์ มาจากกรุงเทพอุดรขอนแก่นมากันทั่วสารทิศเลยวันนี้นะ